แต่ผมกดดำเนินการต่อผมว่าเกมน่าจะหลุดเลยนะครับลองดูกดเพื่อเริ่มเกม
บอกมาว่าแกล้ง
ใช่พี่แกล้ง ใช่พี่แกล้งเราไปอ่ะอุ้ยเตะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ทีมสายแกล้งอีกแล้วนะทุกคนวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าคอมมุมอิมอีกแล้วนะทุกคนแหมมาอยู่แบบนี้บอกเลยว่าต้องเป็นคลิปแกล้งอย่างแน่นอนนะครับก็นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมี ID อุ่มอิ่มนะทุกคนอยู่ในมือนะทุกคนคือผมได้ขอ ID แฟนผมเล่นนะครับนี่อันนี้คือแบบผมขอล็อกอินเข้ามาเล่นนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีทั้งอีเมลแล้วก็มีรหัสผ่านนะครับวันนี้นะครับผมเลยคิดว่าแบบ เราจะทำการแฮ็ก ID แฟนตัวเองนะครับแต่ว่าผมจะไม่ได้แฮ็กเองนะผมจะทำแบบว่าผมเนี่ยให้ ID เพื่อนไปยืมนะครับแล้วเพื่อนเนี่ยแฮ็กไปอ่ะ <laughs> คือเราจะบอกแฟนว่าแบบไม่คิดไม่ฝันว่าแบบอีกคนนึงมันจะแฮ็กอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนรหัสเฟซนะครับแล้วก็รหัสของเกมนะทุกคน ID เนี้ยนะครับผมเป็นคนซื้อให้เขานะครับคืออีเมลเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะทุกคนเปลี่ยนได้แค่รหัสนะฮะอ๋อ ID นี้ก็ใช้มานานแล้วนะครับประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาแบบดึงกลับอะไรนะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนรหัสผ่านกันนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรหัสก่อนนะครับนะขอเบอร์ก่อนนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เปลี่ยนรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ทุกคนโอเคเพื่อความแนบเนียนนะครับเดี๋ยวผมจะออกเกมก่อนนะครับทุกคนรู้แล้วเดี๋ยวผมจะไป login อีกเครื่องนึงนะครับแล้วก็ผมจะให้มันขึ้น pop-up ว่าแบบโดน login ซ้อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะแบบ ทำให้เหมือนว่าโดนแฮกจริงๆอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดเกมในเครื่องของผมก่อนนะทุกคนนะเพื่อความแนบเนียนนะครับเฮ้ยทุกคนบอกผมกดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมขอหา Free Fire แป๊บนึงนะครับโปรแกรมอะไรวะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ login ID อิบในคอมผมเรียบร้อยนะครับนี่เห็นปะแต่ผมกดดำเนินการต่อผมว่าเกมน่าจะหลุดเลยนะครับลองดูกดเพื่อเริ่มเกม ID ของคุณได้ทำการ login ที่เครื่องอื่นแล้วโอ้ทุกคนไปกันครับล็อกมาอยู่ที่เครื่องนี้แทนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะโทรหาแฟนนะครับแล้วก็บอกว่าผมให้ ID เพื่อนไปเล่นแล้วก็เพื่อนแฮกผมนะครับนะเรามาดูกันว่าอิบจะแสดงอาการยังไงนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าน้ำตาแตกอ่ะเดี๋ยวผมขอ logout ออกจากเฟซนี้ก่อนนะครับคนเดี๋ยวมันรู้ เนียนเนียนเนียนเดี๋ยวเราจะทักไปหาแฟนนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าคลิปนี้นี่ผมต้องโดนตีอย่างแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าผมทำให้รหัสเขาโดนแฮ็กนะครับอันนี้คือลองใจแฟนไงอยากรู้ว่าถ้าดีแฟนโดนแฮ็กมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย <laughs> เอาไปเปิดยืมเอาไปให้น้องยืมดีกว่าไม่ใช่เพื่อนดีกว่านะครับมันจะได้เชื่อหน่อยแบบน้องที่รู้จักเคยรู้จักอะไรเงี้ยโอเคทุกคนมาโทรก่อน มาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไง
อิ๋ม
ฮะ
อิ๋มอยู่ไหน
มันอยู่ข้างล่างไง
อิ๋มขึ้นมาข้างบนแป๊บนึงได้ไหม
อืม
พี่
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่มีอะไรจะพูดอ่ะพี่มีอะไรจะบอกอิ๋มนะคือพี่เครียดมากเลยว่ะ
อะไร
เออขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพี่บอก <laughs> เป็นไปตามแผน <laughs> โอ้ทุกคนคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะทุกคนพี่ขอสัก 3,000 ไลค์นะครับแล้วก็นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาน่าจะขึ้นมานะครับ เขาเครียดอ่ะ
ชื่ออะไร
ไอดีอิ่มอ่ะ
ทำไม
ที่พี่ขออิ่มเล่นเมื่อกี้
ทำไมมันเป็นไร
พี่เอาไอดีให้น้องไปเล่นนะเตง
น้องไหน
น้องที่เคยรู้จัก
ใครล่ะ
เล่นด้วยกันนานแล้วเล่นฟรีไฟ
เอาแล้วใครล่ะ
ก็ที่เคยรู้จักที่เล่นด้วยกันนานแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่อบอสพี่ให้ไอดีมันไปเมื่อกี้แล้วแบบพี่ login ไม่ได้อะมัน login ซ้อนอะ
เขาเล่นอยู่เหรอ
ไม่อันนี้พี่ login ไปแล้ว 2-3 รอบแล้วมันขึ้นอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยพี่
หมายความว่าไง
login ไม่ได้แล้วอะ
หมายความว่าไง คือโดนแฮ็กเหรอ
พี่เข้าเฟซไม่ได้แล้วเฟซอิ่มอะ
มันแฮ็กเอาไปทั้งเฟซเลยเหรอ
ใช่มันแฮกเฟซน้องที่เคยรู้จักคือพี่ไม่มันขอยืมเล่นเฉยๆพี่ไม่กล้าให้ไอดีพี่ไงไอดีพี่มันเป็นเฟซ
น้องไหน เอาแล้วพี่ทำไมต้องให้ไอดีอิ่มด้วยอ่ะน้องคนไหนยังไม่รู้จักกับพี่เลย
เอา พี่ไม่ได้อยากให้หรอกตอนแรกอะเตง
แล้วทำไมเอาไปให้เขาอ่ะน้องไหนยังไม่รู้จักเลย
ก็น้องคือพี่รู้จักไงแต่คืออิ่มไม่รู้จัก
แล้วทำไมต้องเอา ไอดีไปให้ แล้วอิ่มจะเอาไอดีไหน stream แล้วอิ่มจะเอาไอดีไหนเล่น
ก็พี่ไม่คิดว่ามันจะแฮกไงไอดีนี้อิ่มเติมไปเยอะไหมอะอิ่มดูดิอ่ะอิ่มลองใส่ดิว่ามันถูกไหมอะเมื่อกี้พี่ลองแล้วมันขึ้นไม่ถูกอะ ทำไงดีอะ ถ้ามันโดนแฮกทำไงอะเตง
ซื้อใหม่
พี่ไม่ซื้อพี่ไม่มีตังค์แล้ว
งั้นก็ไม่เล่น
แล้วถ้าเข้าไม่ได้ทำไงอะแล้วอิ่มได้ไอ้นี่ไว้ปะอีเมลเนี้ย อีเมลนี้อิ่มได้ทำไว้ปะเดี๋ยวว่านี่เฉยกด reset รหัสผ่านทางเมลได้ปะทำไงอ่ะอิ่ม reset รหัสทางเมลได้ปะ
สอบอยู่แล้วมันน่าจะดีได้อยู่
อิ่มจำรหัสผ่านเมลได้เปล่าเข้าได้ปะเตง
เข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โดนเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะ
เอ้าเปลี่ยนยันเมลเลยเหรอ
เออมันอิ่มใช้รหัสเดิมไงรหัสเดียวกันกับไอ้นี่อ่ะ
เอาทำไงดีอ่ะถ้าโดนอย่างเงี้ย
แล้วทำไมต้องไปให้เขาเล่น
พี่ไม่รู
แล้วเขาเป็นใค้รแล้วเฟซไหนคนไหน
มันบล็อกพี่ไปแล้วอ่ะเตงติดต่อไม่ได้แล้วอ่ะมันบล็อกพี่ไปแล้วแล้วทำไงอ่ะ
ไม่มีเล่นไงให้อิ่มทำไงอ่ะ
สมัครใหม่เล่นได้ป่ะแบบไม่เติมอ่ะ
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
เอา
เดี๋ยวบอก
ไปบอกอะไรเตงจะไปไหนอ่ะ
ลงข้างล่างไปกินข้าว
มันลงข้างล่างอะไรเตงไงดีเตงโดนแฮ็กเนี่ย
เอาจะให้อิ่มทำไงพี่เอาไปให้เขาเล่นทำไม
<laughs> พี่ไม่ได้
แล้วจะให้อิ่มทำไงอ่ะ
เตงพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจป้าพี่คิดว่าน้องมันจะไม่แฮกอ่ะ
แล้วให้อิ่มทำไงตอนนี้คือให้อิ่มทำไง
ทำไงอ่ะเล่นไม่ได้
แล้วไปให้น้องมันทำไม น้องคนไหนยังไม่รู้เลยบอสไหน
บอลที่รู้จักมันโหมันก็บอกพี่พี่ก็เสียใจตอนเนี้ยแต่คือพี่ด้วยความไว้ใจไงพี่ไม่กล้าเอาไอดีพี่ให้พี่เลยเอาดีมให้
แล้วของอิ่มก็โดนแฮ็ก
ใช่คือถ้าพี่เอาไอดีให้พี่ให้ก็พี่ก็ไปนั่งเฟซเลยอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมอ่ะแสดงว่าพี่ไม่เชื่อใจแล้วพี่เอาให้มัน
อ่ะก็พี่เชื่อใจไงพี่ถึงให้รหัสอิม
อ่ะทำไมไม่ให้รหัสตัวเองถ้าเกิดเชื่อใจมันอะ
เตียงรหัสเฟซพี่มันส่วนตัว
ของอิ่มก็ส่วนตัว อิ่มจะเล่นเฟซไหน
<laughs> ของไม่อันนี้มันก็ไม่อิ่มสมาใหม่เล่นได้ปะล่ะ
ไม่เล่น
งั้นเอาไอดีพี่ไปเล่น
ไม่
โอ้ยเตงพี่ก็ไม่ตั้งใจว่าเธอจะตีพี่ก็ไม่ใช่ปะ เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะอิมอ่ะคนมันไม่ได้ตั้งใจว่าเตงจะอะไรกันนักหนาเตงก็หาไอดีเล่นไอดีไก่ไปก็ได้ทำไมไอเล่นไอดีถูกๆไม่ได้ไงทำไมต้องแบบมีคอมมีอะไร
แล้วทำไมพี่ไม่ได้ไอดีถูกๆอ่ะอิ่มจะยึดไอดีพี่นะเอาไหม
เอา ไม่ได้ไอดีพี่ก็ไอดีพี่ดิ โอ๊ย
หัวเราะทำไมแกล้งใช่ไหมแกล้งใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งอันนี้เรื่องจริง เรื่องจริง
แล้วหัวเราะทำไมถ้าเกิดเรื่องจริงแล้วหัวเราะทำไม
ไม่พี่กวนอิ่มตีไง อย่าตีพี่เลยไอ้ดีเต็มบินมาแล้วพี่เสียใจอ่ะที่รัก โอ๊ย
เอาดีๆ
เอาก็เอาดีๆไง
ไม่งั้นอิ่มตีหนักกว่าเดิมแกล้งใช่ไหมทำคลิปแกล้งอีกใช่ไหม
โอ๊ยบ้าหรือเปล่าใครจะแกล้ง
อิ่มตีหนักกว่าเดิมนะ
ก็ไอ้บอสมันเอาไป มันเปลี่ยนเม็ดเปลี่ยน ของเตงด้วยน่ะ เตงพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้โดนแฮก โอ๊ย เราไม่ต้องตีด้วยอ่ะโอ้โหไม่ได้ตั้งใจปะ
งั้นอิ่มจะยึดไอดีพี่
ไม่เอาไม่ให้เล่น
แล้วอิ่มจะเล่นอะไร
อีกหมดเล่นดีไก่ไป อะไรจะตีพี่ทำไมไม่เจ็บ
ปล่อย
โอ๊ย อะไรอ่ะเต็ม ก็เบาๆกับพี่ไม่เจ็บ
บอกมาว่าแกล้ง
ใจพี่แกล้ง ใจพี่แกล้งทำไมอ่ะอุ้ยเตง เตงทำไมเตงต้องรุนแรงกับพี่ด้วยอ่ะพี่แค่แกล้งเล่นป่ะ ทำไมอ่ะเตงพี่แค่แกล้งเล่นเปล่าโอ้ยเตงโอ้ย
ขยันแกล้งนะ
โอ้ย
ขยันแกล้งนะ
โอ้ยโอ้ยตีโอ้ยมันเจ็บโอ้ย เอฟไม่เอาอย่ารุนแรงเธอคนอื่นเขาหาว่าพี่กลัวเมียหมดแล้วนะ
ก็ไม่กลัวไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่กลัวไง
เออก็ไม่กลัวไง
โอ้ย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 ยอมละ ทำไมไม่หวานเหมือนวันแรกเลยวันแรกยังเขินอยู่เลยโอ๊ย
ต้องการอะไรอีก
ทำไมเดี๋ยวนี้โหดร้ายจังอ่ะ
ต้องการอะไรอีก
โอ้กลัวแล้ว พอแล้วเธอปิดคลิปแล้วไม่ถ่ายแล้วโอเคครับทุกคนก็ขอบคุณที่มารับชมนะ